สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
ธราวดีนี่เมืองโบราณในไล่ตั้งแต่ภูเขียวนะครับโนนเมืองชุม
สอนกองฉลาดเป็นอย่างสูงค่ะที่ได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับนะคะ และลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการกล่าวถึงวัตถุประสงค์
ในโอกาสนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เขตจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นศูนย์กลาง
ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์
สารคามนี่ก็ นครจำปาสี เมืองกันทรวิชัย
ขอกราบสวัสดีพี่น้องนะคะชาวภาคอีสานที่เคารพทุกท่านค่ะนามจิราพร สินธุไพรนะคะลูกสาว
เห็นหลายๆท่านเก็บภาพไว้แล้วใช่ไหมคะต้องบอกว่าสวยงามทุกๆชุดเลยค่ะสน
ก็ก็ก็ขายอยู่แล้ว
ก็หมา หอมมาจาก
จากก็บอกเอา
เดี๋ยวไอ้บีต้องชงเขาแน่เลยอะ
ไม่ไม่ให้ติ๊กพูดเอา
ที่มันไม่เอา
อ่าของพุทธ
อ๋อ
ของพุทธแล้วก็ซึ่งอ่าตอนเนี้ยไข่ผำอ่ะ
ตอนคนถ่ายรูปเนี่ย คนเขาสนใจไข่ผำเนี่ย
ก็อ่าจะมีที่เขารู้จักก็จะเป็นแกงอ่อมค่ะก็จะเป็นแบบรส
And one of my other favorites is, and something that I eat very often, is uh, the fermented.
เราไม่ค่อยใส่